ที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ อยู่ใจกลางหมู่บ้านมองเห็นวิวเขา จองวันนี้รับ Option พิเศษ ผ่อนได้นานสูงสุด ห้า ปี ที่ดินทั้งหมดตรงนี้มีเพียง แปด แปลงเท่านั้น ราคาเริ่มต้นแปลงละ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเอง พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าใจกลางหมู่บ้านนะคะห้วยแสลงพันธ์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ใจกลางหมู่บ้านมีที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยราคาถูกๆมาเสิร์ฟถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพาชมที่ดินทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราจอดรถอยู่นี้คือเป็นถนนสาธารณะเข้าไปในแปลงนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมดเลยเราแบ่งไว้นะ แปด แปลงเท่านั้นนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ต่อแปลงนะคะ ถึง หนึ่งร้อย ตารางวา เดี๋ยวจะพาชมเลยรายละเอียดแต่ละแปลงนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ถูกที่สุดเลยแปลงที่หนึ่งเนี่ย ใครสนใจรีบมาดูเลย เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อวันนี้มี Option พิเศษสามารถผ่อนได้นะคะเจ้าของให้ผ่อนแบบยาวๆเลยนะคะ เงื่อนไขพิเศษเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้มีอยู่ แปด แปลงเท่านั้นนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองตาแต้มนะคะอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากสถานีอนามัยเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ จากตรงนี้เราจะเข้าไปยังตัวอำเภอปราณบุรีนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งอำนวยความสะดวกล้อมรอบเลยนะคะ ระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสตลาดนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวห่างจากตรงเนี้ยคือประมาณ สามถึงเจ็ด กิโลเนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกล้อมรอบเลย ท่านใดสนใจรีบมาดูรีบมาจองกันเลยนะคะ ตรงนี้คือเราอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลยนะ ห่างจากถนนไพรงามนะคะ เข้ามาตรงนี้เพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ น้ำเข้าถึงแล้ว ไฟเข้าถึงแล้ว และที่สำคัญคือมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปชมตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งหมดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะถนนหลักให้ชมเลยนะคะนี่คือเป็นถนนลาดยางนะคะด้านหน้าของโครงการแล้วกันเนาะนี่เลยหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะพื้นที่บริเวณตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรนะคะทุกคนนี่ นี่คือทางเข้าออกนะคะตรงนี้คือเรามาจากถนนไพรงามนะคะมาถึงหน้าแปลงเลยสองร้อยแปดสิบเมตรนะคะหรือว่าเราจะมาจากถนนเพชรเกษมก็จะห่างกันอยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะจุดสังเกตง่ายๆนะคะขับรถลงมาจากถนนไพรงามนะคะจะมีบ้านนะคะหลังคาสีแดงๆส้มๆอยู่ตรงนี้นะคะที่ดินของเรานะคะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเวิ้งนี้เราไม่ได้ติดป้ายไว้นะคะว่าแปลงหนึ่งแปลงสองไม่เป็นไรนะคะทุกคนยังไงนะคะถ้าชอบถ้าสนใจทักไลน์มาเลยเดี๋ยวทีมงานนะคะจะส่งรายละเอียดข้อมูลรูปแปลงต่างๆให้ทุกท่านนะคะได้ชมกันอย่างแบบว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะนี่ ตรงนี้นะคะทุกคนที่เราจอดรถอยู่คือเป็นถนนสาธารณะที่แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถนนสาธารณะน่าจะกว้างนะคะประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะเท่าที่โอดูด้วยตาเปล่านะคะแต่ด้วยนะคะเจ้าของเนี่ยแบ่งแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปล่อยทิ้งไว้ยังไม่ได้เปิดขายเจ้าของน่ารักมากๆเลยนะคะตราบใดที่ยังไม่ได้โฉนดเป็นๆนะคะโฉนดใบจริงเจ้าของก็จะไม่เปิดขายเนาะตอนนี้ได้โฉนดเรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์ลิงพื้นที่นะคะแต่ว่าด้วยโอเองนะคะมาแถวนี้พอดีก็เลยรีบรีวิวให้นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องแบบว่ารู้สึกรำคาญนะเพราะว่าหมาเห่าคนสวยนะคะทุกคนนี่อ่า ที่ดินในเวิ้งนี้นะคะมีทั้งหมดแปดแปลงด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วกันเนาะฝั่งนี้นะคะเราจะนำมาจากข้างในเลยนะคะข้างในก็คือนู่นด้านในนู่นเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะแปลงที่หนึ่งนะคะแปลงที่สามแปลงที่ห้าแปลงที่เจ็ดคืออยู่ตรงนี้นะคะเนื้อที่แต่ละแปลงไม่เท่ากันตามที่โอขึ้นอยู่ด้านหน้าคลิปนี้เลยนะคะนี่ฝั่งนี้แปลงคี่ทั้งหมดสี่แปลงนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะแปลงคู่นะคะแปลงสอง สี่ หก แปดแปลงแปลงที่แปดคือแปลงด้านหน้าเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะที่ดินตรงนี้นะคะทั้งหมดเลยคือเริ่มตั้งแต่แปลงที่หนึ่งนะคะทุกคนค่ะเนื้อที่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะคะแปลงที่หนึ่งนะแปลงที่สอง แปดสิบเก้าตารางวา สี่แสนสองหมื่น บาทแปลงที่สาม เก้าสิบตารางวา สี่แสนห้าหมื่น บาทแปลงที่สี่เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา สี่แสนเก้าหมื่น บาทแปลงที่ห้าเนื้อที่เก้าสิบสามตารางวา สี่แสนแปดหมื่น บาทแปลงที่หกเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ห้าแสนสองหมื่น บาท แปลงที่เจ็ด เก้าสิบตารางวา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะคะแปลงที่แปดเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา หกแสนสามหมื่น บาท ซึ่งแปลงที่เจ็ดและแปลงที่แปดคือติดถนนตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าติดถนนสองด้านเลยนะคะนี่ ด้านนี้แปลงที่แปดเนื้อที่ร้อยตารางวา นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ติดถนนสองด้านเหมือนกัน แปลงที่เจ็ดเนื้อที่เก้าสิบสามตารางวานะคะนี่ทั้งสองแปลงด้านหน้าคือเจ้าของขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ขายผ่อน ตอนนี้นะคะใครที่สนใจซื้อนะคะ เจ้าของให้ Option พิเศษเลยนะ ใครที่สนใจซื้อแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะ ตั้งแต่แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่หกนะคะ เจ้าของให้ผ่อนดาวผ่อนจ่ายได้นะคะ ก็คือวางเงินดาวนะคะ หนึ่งแสน บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยค่ะทุกคนนี่ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านในนะคะ ระหว่างแปลงที่ห้าและแปลงที่หกนะคะ อยู่ตรงนี้นี่เลย ทุกแปลงนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ถนนหนทางนะคะ เรียกว่าโครงการเลยแล้วกันเนาะนี่ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถนนก็จะกว้างอยู่น่าจะประมาณสี่เมตรนะเท่าที่โอดูนี่เลย อ่า ตอนนี้โอมายืนอยู่นะคะ ด้านหน้าแปลงที่สองและแปลงที่สี่เรียบร้อยแล้วนี่เลย มีเพื่อนบ้านนะคะ โดยเฉพาะแปลงสุดท้ายแปลงที่หนึ่งเนี่ย อยู่ด้านในพอดีเลย มีเพื่อนบ้านติดเลยนะคะ เอาจริงๆนะคะ ที่ดินตรงนี้ปราณบุรีนะคะ มองเห็นวิวเขาแบบชัดๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ อ่า ตรงที่เราจอดรถคือเป็นทางที่เราเข้ามาจากถนนลาดยางนะคะนี่ มองเห็นวิวเขานะคะ อ่า นี่คืออยู่ในตำแหน่งแปลงที่สองและแปลงที่สี่นะคะ อ่ะ เจ้าของโครงการนะคะ เรียกว่าโครงการเลยเนาะ อาจจะดูยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ นับแปลงนะคะ เข้ามาจาก ก็คือนับแปลงนะคะ จากแปลงในออกไปข้างนอกเนาะ นี่เลย นี่คือแปลงที่หนึ่ง แล้วก็แปลงที่สองสลับกันนะคะ สามอยู่ด้านหลังกล้อง สี่อยู่ตรงนี้ ห้าอยู่ด้านหลังกล้องเหมือนกันนะคะ หกอยู่ฝั่งนี้ เจ็ดและแปดติดถนนสองด้านที่โอพาดูไปนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากสถานีอนามัยนะคะ หกร้อย เมตรเอง ห่างจากถนนไพรงาม สองร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษม ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ จากตรงนี้เราจะไปนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้ม ห่างกัน ห้าจุดแปด กิโลเมตร หรือว่าเราจะไปนะคะ ตัวอำเภอปราณบุรี ซึ่งตรงนั้นนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลตัสปราณบุรีนะคะ เดอะไนน์ปราณบุรีนะคะ หรือว่าวัดเขาเขียว สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอนะ ห่างกันประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร เองอยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยนะคะ หรือว่ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ ที่ หนึ่งสี่ห้า ห่างกัน เจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ถ้า ถ้าจากตรงนี้นะคะ เราจะไปหาดปราณบุรีนะคะ จะห่างกันประมาณ สิบแปด กิโลเมตร หรือว่าตาลสามต้นปราณบุรีห่างกันประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมถึงสนามกอล์ฟนะคะ ค่ายธนรัตน์ห่างกัน หกจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง เขื่อนปราณบุรีห่างจากตรงนี้นะคะ สิบสี่ กิโลเมตร ท่าเสด็จค่ายธนรัตน์นะคะ ห่างกัน สิบสาม กิโลเมตร ถือว่าเป็นการเดินทางนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือที่ดินทุกแปลงตรงนี้ เราจะมองเห็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะนี่ ตอนนี้นะคะฝนเพิ่งหยุดนะคะทำให้มีอายลอยออกจากเขา โดยเฉพาะใครที่ซื้อแปลงสุดท้าย หรือว่าแปลงที่หนึ่งเนี่ยอยู่ด้านในสุดเลยนะ แปลงสุดท้ายแต่ว่าขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่งนะ จะมองเห็นวิวเขาชัด แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันเลยตรงนี้ แปลงที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่แบบว่าสร้างบ้านใหม่ๆ บ้านน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ลักษณะที่ดินตรงนี้เป็นรูปแปลงนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยมีการถมถนนขึ้นมาสูงจากพื้นเดิม น่าจะทำให้พื้นที่ดั้งเดิมของที่ดินนะคะ จะต่ำลงไปประมาณ สามสิบ เซนโดยประมาณเนาะนี่ อ่ะ มีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ ถ้าจะซื้อเงินผ่อน วางเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาท และจะของให้ผ่อนได้นานสูงสุดนะคะ ถึง ห้า ปีเลย ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนไปเรื่อยๆ สมมุติว่าที่ดิน สามแสนหกหมื่น บาท ก็ผ่อน สามสิบหก งวดหรือ สาม ปี นะคะ แล้วก็วางเงินดาวน์ หนึ่งแสน บาทนะคะ รายละเอียดทั้งหมดใส่ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคนสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ การพาชมที่ดินในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลย พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของ แบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ